ไก่ที่มันจะ เก่งและ ไปถึงสนามและไปตีได้แบบคุณภาพ ชนะมากกว่าแพ้ มันควรที่จะต้องมีอะไรบ้าง นะครับ ไก่ตัวนึงเนี่ยไม่ใช่ว่าเก่งอย่างเดียวแล้วจะถึงสนามนะครับเก่งแล้วไม่มีคนเลี้ยงก็ไม่ถึงเก่งแล้วอยู่ผิดที่ผิดทางก็ไม่ถึง นะครับผม อาจจะถึงแค่ บ่อนป่าแค่นั้นแหละนะครับแถวบ้านแค่นั้นแหละนะครับ นะ ไก่เก่ง ควรที่จะมี5อย่างต่อไปนี้ นะครับ ไก่ตัวนั้นถึงจะถึงสนามแบบคุณภาพได้ถึงสนามมาตรฐานได้1มีความเก่ง นะครับความเก่งก็หมายความว่า แม่น ตีแม่นตีแรง ชั้นเชิงดีไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือเชิง นะครับ เอาละเรารู้ว่ามันเก่งแล้ว1เราจะต้องมีไก่เก่ง เรารู้ว่ามันเก่งแล้ว2ไก่เก่งนี่คือ 50% นะครับโอกาสที่จะชนะ 50% แล้วนะครับผม แค่มีไก่เก่ง นะครับผม อีก 50% ล่ะ อีก 50% นี้ต้องมี4อย่างนี้ 2คนเลี้ยงที่ดีหรือมือน้ำคนที่เลี้ยงตัวไก่ตัวนี้ ต้องมีคนเลี้ยงที่ดีที่ฝีมือด้วยนะครับ ต้องมีคนเลี้ยงที่ดีและฝีมือดีด้วยนะครับรู้ว่าเนี่ยขี้ไก่เนี่ยขี้แบบนี้สมบูรณ์ไหม นะครับผมตื่นเช้ามาสังเกตอะไรในสุ่ม นะ ขี้ไก่ถ้าขี้กองอยู่ที่เดียว คือไก่ตัวนั้นนอนหลับสบายดีทั้งคืน ขี้อยู่จุดเดียวแต่ถ้ามันขี้รอบสุ่มเนี่ย ขี้อ้อมสุ่มไว้เนี่ย แล้วมีขนร่วงบ้างเนี่ยแสดงว่าเมื่อคืนไม่นอนทั้งคืน คุณอาจจะย้ายที่มันหรือมันอาจจะตกใจหมาแมวอะไรก็ว่าไป มีอะไรมารบกวนมัน กระเพาะย่อยไหมตอนเช้าไปจับดูหมดไหมเหลือนิดหน่อย ท้องไส้มันอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สำคัญนะมือน้ำเนี่ย นะครับผมดูขี้ไก่ให้เป็นถ้ามันเป็นก้อนมีผงนิดๆอ่านใช้ได้ ถ้ามันเป็นขี้เหลวเป็น น้ำเปียกพรมอยู่ทั้งวันเนี่ยไม่ได้นะ มันไม่ได้สังเกตเอาว่าที่หน้ามึงแดงไม่แดง หน้าคุณแดงไม่แดงหน้าไก่แดงไม่แดง นะครับ อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่ง ทาขี้มิ้นเยอะๆมันก็แดงคุมไว้มันก็ดูไม่ออกสินะครับผมไก่กระเพาะไม่ย่อยตอนเช้ามันก็สดใสกุ๊กกิ๊กเหมือนเดิมแหละถ้าเราจะสังเกตอาการอย่างเดียวอะ สู้มือน้ำที่ดี อีก 50% นะมี4อย่าง1มือน้ำที่ดี2นะ2 มี ทีมงานที่ดี พอมีมือน้ำปุ๊บมีทีมงานด้วยนะ ระวังถ้าเราทีมงานน้อยเราจะเจอหน้าม้าเราจะเจอหน้าม้าสับราคาเรา นะครับ เขาดึงราคาเราได้ถ้าชมรมน้อยๆ นะครับผมมีทีมงานที่ดี นะ 3มีเงิน ต้องมีเงินด้วยนะครับต้องมีเงินด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะเงินที่จะไปเดิมพันนะเงินไปเล่นด้วยนะฮะคือเอาจริงเอาจริงเอาจังต้องมีเงินด้วยสำคัญ นะครับผม3ละ นะข้อสุดท้าย นะครับข้อสุดท้าย ต้องมี ยาเลี้ยงที่ดีด้วย นะครับ ประมาณนี้ นะครับผม ประมาณนี้ ยาเลี้ยงที่ดี นะครับผม คือยาเลี้ยงยาตีนะครับผมชุดยาตี ชุดเลี้ยงนะครับมันต้องเป็นของดี ของดีแพง ดีกว่าถูกเสมอ นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นแต่ไม่เสมอไป แต่เปอร์เซ็นต์ดี 80% ใช้ของแพงดีกว่าของถูก นะครับ ถ้าเราแพงได้เราก็แพงไปถ้าเราแพงไม่ได้มันก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ถูกก็ได้นะครับผม นะฮะ แน่นอนครับเบนซ์ BM มันย่อมขับขี่ ช่วงลงช่วงล่างมันก็ย่อมดีกว่ารถทั่วไปนะครับ นะฮะไปได้เร็วกว่าไปได้ดีกว่าปลอดภัยกว่า โอเคนะครับสวัสดีครับ